ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานแพรเด็กสาววัยสิบแปดปีอาศัยอยู่กับแม่พิกุลในบ้านไม้เก่าหลังคามุงสังกะสีเสียงลมพัดผ่านช่องฝาบ้านจนเกิดเสียงหวีดหวิวเหมือนเสียงร้องไห้ของสายลม ชีวิตของแพรไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่จำความได้เธอมีเพียงแม่ที่คอยเลี้ยงดูและทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีข้าวกินพ่อของเธอจากไปตั้งแต่เธอยังเล็กเพราะไปมีครอบครัวใหม่ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและหนี้สินก้อนโตที่แม่ต้องแบกรับ แม่พิกุลเป็นหญิงแกร่งไม่เคยปริปากบ่นไม่เคยร้องไห้ให้ลูกเห็นเธอขยันทำงานไม่เว้นวันดูแลนาเก่าของครอบครัวหว่านไถปลูกข้าวเพื่อหวังให้มีข้าวพอกินและขายพอได้ค่าปุ๋ยค่ายาแต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็เหมือนดินฟ้าจะไม่เมตตา ปีนี้ฝนตกหนักจนท่วมนาข้าวที่หว่านไว้เน่าตายหนี้สินก็เพิ่มขึ้นทุกวันเพราะแม่ไปกู้เงินจากเจเดือนเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบที่ปล่อยเงินให้ชาวบ้านกู้ในอัตราดอกเบี้ยสุดโหด สิ้นเดือนนี้ฉันจะมาเก็บดอกเสียงของเจ๊เดือนดังก้องอยู่ในหัวของแพรและแม่ ทุกวันแพรต้องตื่นแต่เช้าตรู่ออกไปช่วยแม่ทำนาแบกจอบแบกเสียมเดินลุยโคลนจนถึงหัวเข่าทั้งที่ใจอยากเรียนต่อเหมือนเพื่อนคนอื่นแต่ไม่มีปัญญาส่งตัวเองเรียน บางวันเธอเห็นแม่แอบนั่งถอนหายใจยาวๆมือหยับกร้านลูบใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของความเหนื่อยล้าแต่พอหันมาเห็นเธอแม่ก็จะยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกแม่โตแล้วต่อไปต้องเข้มแข็งนะแม่พูดพร้อมตักข้าวคลุกน้ำปลาให้แพรกินแม้ข้างตัวจะมีแค่ข้าวเปล่าๆก็ตาม คืนหนึ่งฝนตกหนักแพรนอนไม่หลับเพราะเสียงน้ำหยดลงมาจากหลังคารั่วเธอคิดถึงอนาคตตัวเองคิดถึงแม่คิดถึงหนี้สินที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เธอรู้ว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปชีวิตคงไม่ดีขึ้นเธอต้องทำอะไรสักอย่างต้องหาทางช่วยแม่ วันรุ่งขึ้นแพรตัดสินใจบอกแม่ว่า แม่แพรอยากเข้าเมืองกรุง เช้าวันใหม่หมอกจางๆปกคลุมท้องนาแพรยืนมองผืนนาที่แม่ทุ่มเททำงานมาตลอดชีวิตนี่คือบ้านของเธอเป็นที่ที่เธอเติบโตมาและเป็นที่ที่เธอรักสุดหัวใจแต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าตัวเองต้องไป แม่แพรอยากเข้าเมืองกรุง เสียงของแพรสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อพูดออกไปแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม่พิกุลชะงักมือที่กำลังจะตักข้าวหยุดกลางคันแววตาของแม่เต็มไปด้วยความตกใจและเป็นห่วง ลูกจะไปทำไมอยู่ที่นี่กับแม่ไม่ได้เหรอน้ำเสียงของแม่ไม่ดุไม่โกรธแต่เต็มไปด้วยความกังวล แพรเม้มปากแน่นหัวใจสั่นแต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอไม่อยากเห็นแม่ต้องทำงานหนักไปจนแก่ไม่มีอนาคตไม่มีทางออกจากวังวนหนี้สิน แม่ถ้าแพรอยู่ที่นี่ต่อเราจะไม่มีวันหมดหนี้แม่ก็จะเหนื่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆแพรอยากไปทำงานอยากหาเงินมาช่วยแม่ แม่พิกุลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว แพรชีวิตในเมืองกรุงมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะลูกแม่เคยไปมาแล้วสมัยแม่ยังสาวเมืองใหญ่โหดร้ายกับคนจนไม่มีใครช่วยใครง่ายๆเหมือนบ้านเรา แพรพยักหน้าเธอรู้ดีว่ากรุงเทพไม่ใช่ดินแดนแห่งความฝันเสมอไปแต่ถ้าเธอไม่ลองเสี่ยงเธอกับแม่จะไม่มีวันพ้นจากความลำบาก แม่พิกุลมองหน้าลูกสาวเห็นความตั้งใจจริงในดวงตาคู่นั้น แม่รู้ว่าไม่อาจรั้งแพรไว้ได้อีกต่อไป แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนมีใครรู้จักไหม แพรจะไปกับพี่แต้วพี่เขาไปทำงานเป็นแม่บ้านที่กรุงเทพบอกว่าเขาจะพาไปฝากงาน แม่พิกุลถอนหายใจอีกครั้งเธอไม่ไว้ใจใครเลยโดยเฉพาะคนในเมืองกรุงแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์หยุดยั้งลูกอีกต่อไป คืนนั้นแม่ไม่พูดอะไรอีกเลยเธอเอาเสื้อผ้าของแพรมาใส่กระเป๋าใบเล็กๆมีเสื้อแค่สามตัวกางเกงสองตัวและผ้าขาวม้าของพ่อที่เหลืออยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นแพรก้มลงกราบเท้าแม่น้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ดูแลตัวเองดีๆนะแพรแม่พูดเสียงสั่นมือสั่นเบาๆขณะลูบหัวลูกสาว แพรพยักหน้าเธอไม่กล้าพูดอะไรอีกเพราะกลัวว่าถ้าพูดเธอจะร้องไห้หนักกว่านี้ รถกระบะเก่าๆของลุงชาวมารับเธอไปส่งที่สถานีขนส่งแพรนั่งข้างหลังรถมองบ้านที่ค่อยๆไกลออกไปทุกที เสียงนกกระจาบร้องแว่วอยู่ไกลๆลมพัดเอื่อยๆผ่านผืนนาข้าวที่แม่เธอปลูกไว้ นี่คือครั้งแรกที่เธอออกจากบ้านเกิด นี่คือครั้งแรกที่เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเธอไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์ของรถโดยสารดังสนั่นไปทั้งคันแพรนั่งติดหน้าต่างมองวิวสองข้างทางที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากท้องนาเขียวขจีกลายเป็นถนนลาดยางและในที่สุดก็เป็นตึกสูงระฟ้า นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นกรุงเทพด้วยตาของตัวเอง ไฟถนนสว่างไสวคนเดินขวักไขว่เสียงรถวิ่งดังไม่หยุดหัวใจของเธอเต้นแรงทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น ถึงแล้วแพรเสียงพี่แต้วปลุกให้เธอตื่นจากภวังค์ พี่แต้วเป็นคนหมู่บ้านเดียวกับเธออายุ ยี่สิบห้า ปีทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่คอนโดหรูแห่งหนึ่งเธอเป็นคนที่ชวนแพรเข้ามาทำงานที่นี่ มึงดูดิรถเยอะเป็นล้านล้านคันพี่แต้วยิ้มกว้างพลางชี้ไปที่ถนน แพรพยักหน้าช้าๆแม้จะตื่นเต้นกับความใหญ่โตของเมืองนี้แต่เธอรู้สึกแปลกแยก เธอกำกระเป๋าเสื้อผ้าแน่นเดินตามพี่แต้วขึ้นรถเมล์สายหนึ่งซึ่งอัดแน่นไปด้วยผู้คน เราต้องไปเช่าห้องพักก่อนพี่แต้วบอกเธอพาแพรไปยังห้องเช่าเก่าๆขนาดเล็กแคบห้องน้ำรวมมีกลิ่นอับชื้น นี่แหละถูกสุดแล้วเดือนละ สองพัน รวมค่าน้ำค่าไฟก็เกือบ สามพัน แพรกลืนน้ำลายหยิบเงินออกมานับเหลืออยู่แค่ สองพัน กว่าบาทนี่คือเงินทั้งหมดที่แม่ให้มา ถ้าเธอไม่มีงานทำเธอจะอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน คืนนั้นแพรนอนบนพื้นห้องแคบๆใช้เสื้อผ้ากองเป็นหมอนเสียงรถวิ่งเสียงคนทะเลาะกันจากห้องข้างๆทำให้เธอนอนไม่หลับ เธอคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงนาคิดถึงเสียงกบร้องตอนกลางคืน แต่เธอรู้ว่าเธอย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว วันแรกของการทำงาน เช้าวันรุ่งขึ้นพี่แต้วพาแพรไปที่คอนโดหรูใจกลางเมืองอาคารสูงจนเธอต้องเงยหน้ามอง เธอได้งานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดห้องของลูกค้าแต่ละห้องมีของแพงๆเต็มไปหมดเฟอร์นิเจอร์หรูเครื่องใช้ไฟฟ้าทันสมัยทุกอย่างดูไกลเกินเอื้อมสำหรับเธอ แพรทำงานหนักกว่าที่คิดเธอต้องขัดพื้นล้างห้องน้ำซักผ้ารีดผ้าโดยมีพี่แต้วคอยสอน อย่าไปโดนของเขานะถ้าเขาหายมึงซวยพี่แต้วเตือน แพรพยักหน้าเธอระวังตัวมากไม่อยากให้มีปัญหา แต่เธอไม่รู้เลยว่าปัญหาจะมาเร็วขนาดนี้ มรสุมลูกแรกของชีวิต เย็นวันนั้นขณะที่แพรกำลังทำความสะอาดห้องหนึ่งเจ้าของห้องกลับมาเป็นผู้หญิงแต่งตัวดีท่าทางเย่อหยิ่ง เธอเดินเข้ามาตรวจห้องก่อนจะขมวดคิ้วหยิบสร้อยทองที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาดู สร้อยฉันหายไปไหน แพรหันขวับไปมองหัวใจหล่นวูบ เธอไม่ได้แตะต้องมันเลยแต่มันหายไปได้ยังไง แกเป็นคนทำความสะอาดใช่ไหมแกขโมยของฉันหรือเปล่า แพรตกใจจนพูดไม่ออก ฉันจะเรียกรอปอภอหญิงสาวตะโกน แพรรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้านี่คือวันแรกของเธอในเมืองกรุงและเธอกำลังจะโดนหาว่าเป็นขโมย แพรยืนตัวแข็งใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกสายตาของเจ้าของห้องที่มองมาเต็มไปด้วยความโกรธและหวาดระแวง แกขโมยของฉันไปใช่ไหมเสียงแหลมสูงตะโกนลั่นห้อง มะไม่ค่ะหนูไม่ได้เอาไปหนูไม่เคยแตะต้องของของคุณเลยแพรพยายามอธิบายน้ำเสียงเธอสั่นเครือมือเย็นเฉียบด้วยความตกใจ เจ้าของห้องไม่ฟังรีบคว้าโทรศัพท์กดเบอร์โทรหารอปอภอเสียงปลายสายดังขึ้นท่ามกลางความเงียบที่อึดอัด แพรหันไปมองพี่แต้วที่ยืนอยู่หน้าห้องสีหน้าของพี่แต้วเองก็ตกใจไม่แพ้กัน ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลองหาดูก่อนบางทีอาจจะวางไว้ที่อื่น พี่แต้วพยายามช่วยพูดแต่ดูเหมือนเจ้าของห้องจะไม่สนใจ ไม่ต้องมาแก้ตัวถ้าพวกแกไม่ได้ขโมยแล้วสร้อยฉันมันจะหายไปไหนได้ ไม่ถึงสิบนาทีต่อมารอปอภอก็มาถึงพร้อมกับผู้จัดการของคอนโด แพรถูกตรวจค้นอย่างละเอียดกระเป๋าของเธอถูกเปิดออกเสื้อผ้าสองสามชุดที่เธอมีถูกเทออกมาบนพื้นหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอไม่ได้เอาของของใครไปแต่ทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่เจออะไรเลยครับรอปอภอ รายงาน แพรเงยหน้ามองผู้จัดการคอนโดหวังว่าเขาจะช่วยพูดอะไรให้เธอบ้าง แต่สีหน้าของเขากลับนิ่งเฉย ถึงจะไม่เจอแต่สร้อยฉันก็หายไปตอนที่เด็กคนนี้เข้ามาทำความสะอาดเจ้าของห้องยังคงยืนยัน แพรน้ำตาคลอเธอไม่รู้จะทำยังไงต่อไป ทันใดนั้นรอปอภออีกคนที่เดินออกไปค้นนอกห้องก็กลับเข้ามาพร้อมกับอะไรบางอย่างในมือ คุณครับผมเจอสายสร้อยของคุณแล้ว ทุกสายตาหันไปมองสร้อยเส้นนั้นถูกพบอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง อ้าวฉันวางไว้ตรงนี้เองเหรอเจ้าของห้องอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะรีบเก็บสร้อยของตัวเองขึ้นมา แพรรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในอก เธออยากร้องไห้ อยากจะพูดอะไรบางอย่างออกไป แต่เธอทำไม่ได้ เธอโชคดีนะที่ฉันหาสร้อยเจอไม่งั้นเธอแย่แน่หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน พี่แต้วดึงแขนแพรเบาๆก่อนจะกระซิบไปเถอะ แพรเดินตามพี่แต้วออกมาหัวใจเธอหนักอึ้งความรู้สึกเจ็บปวดและอับอายแล่นเข้ามาเต็มหัวใจความจริงของชีวิตคนจน คืนนั้นแพรนั่งเงียบอยู่ในห้องเช่าแคบๆดวงตาเธอจ้องมองเพดานเก่าๆที่มีรอยแตกร้าว เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเมืองกรุงไม่ได้มีแต่โอกาสมันเต็มไปด้วยความโหดร้าย คนรวยมีสิทธิ์ตัดสินคนจนโดยไม่ต้องมีหลักฐานคนจนอย่างเธอไม่มีแม้แต่เสียงที่จะปกป้องตัวเอง แพรโกรธไหมพี่แต้วถามเบา ฮ่าฮ่า แพรนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงแผ่วโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นแบบนี้แหละเมืองกรุงพี่แต้วถอนหายใจต่อให้มึงไม่ผิดถ้ามึงเป็นคนจนมึงก็ไม่มีวันชนะ แพรเม้มปากแน่น แต่ในใจของเธอ เธอรู้ดีว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะโดนดูถูกแค่ไหนเธอจะไม่กลับไปมือเปล่าเด็ดขาด หลายเดือนผ่านไปแพรค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมืองกรุง เธอตื่นตั้งแต่ตีห้าออกจากห้องเช่าเล็กๆเดินลัดเลาะไปขึ้นรถเมล์ที่แน่นขนาดทุกเช้า ชีวิตแม่บ้านในคอนโดหรูไม่ง่ายงานหนักเงินเดือนน้อยแถมต้องเจอกับคนรวยที่มองเธอเป็นเพียงเงาในบ้านหลังใหญ่ของพวกเขา แต่แพรไม่เคยยอมแพ้ เธอออมเงินทุกบาททุกสตางค์กินข้าวแกงถุงละยี่สิบบาทบางวันก็กินแค่ข้าวคลุกน้ำปลา ทุกครั้งที่เหนื่อยและท้อเธอจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปของแม่ที่อยู่บ้านนา เธอรู้ว่าแม่รอเธออยู่ จุดเปลี่ยนของชีวิต วันหนึ่งขณะที่แพรกำลังทำความสะอาดห้องพักของลูกค้าประจำเธอได้ยินเสียงผู้หญิงวัยกลางคนคุยโทรศัพท์อยู่ที่ระเบียง ฉันเบื่อแม่บ้านเดิมแล้วหาแม่บ้านใหม่ที่ไว้ใจได้ให้หน่อย แพรชะงักไปเล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เธอมีบ้านหลังใหญ่มีบริษัทของตัวเองและมักจะเปลี่ยนแม่บ้านอยู่บ่อย ฮ่าฮ่า แพรตั้งใจทำความสะอาดห้องของเธออย่างดีที่สุดเช็ดกระจกจนใสขัดพื้นจนเงา ก่อนออกจากห้องแพรตัดสินใจหันไปพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณผู้หญิงคะถ้าคุณกำลังหาแม่บ้านที่ไว้ใจได้หนูขอทำค่ะ เจ้าของห้องหันมามองเธอด้วยสายตาประหลาดใจเธอทำไหวเหรอ แพรพยักหน้าค่ะหนูทำได้หนูจะซื่อสัตย์จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้างั้นฉันจะให้โอกาสเธอ จากแม่บ้านสู่ผู้ช่วย การเป็นแม่บ้านส่วนตัวแตกต่างจากการทำความสะอาดคอนโด แพรต้องดูแลทุกอย่างในบ้านซักเสื้อผ้าราคาแพงทำอาหารเสิร์ฟน้ำดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด เธอเหนื่อยมากแต่ค่าตอบแทนก็มากขึ้นด้วย จากเงินเดือนหมื่นต้นต้นกลายเป็นสองหมื่นกว่าบาทแพรส่งเงินกลับบ้านให้แม่ทุกเดือน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเธอได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากนายจ้างของเธอ หญิงเจ้าของบ้านไม่ได้เป็นคนใจร้ายเหมือนลูกค้าคนอื่นๆเธอเห็นความขยันของแพรและค่อยๆสอนแพรเกี่ยวกับธุรกิจ แพรเริ่มเข้าใจวิธีบริหารเงินวิธีลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ เธอรู้แล้วว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตเธอต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง วันที่แพรกลับบ้าน สามปีผ่านไปแพรกลับมาที่บ้านนาอีกครั้ง แม่ของเธอรออยู่ที่เดิมใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม แพรกลับมาพร้อมกับเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต เธอช่วยแม่ปลดหนี้ซ่อมแซมบ้านและเริ่มวางแผนเปิดร้านเล็กๆในหมู่บ้าน จากเด็กสาวบ้านนอกที่ไม่มีอะไรวันนี้เธอกลายเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้ เมืองกรุงอาจจะโหดร้ายแต่แพรก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าไม่ยอมแพ้วันหนึ่งเราก็จะมีวันของเรา